กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ LISA BLACKPINK ละกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ลิซ่าเนี่ยจะมีโอกาสเล่นซีรีส์เกาหลีบ้างไหมครับ อยากเห็นลิซ่าเล่นซีรีส์มากแต่เวลาคงไม่มีคิดว่าถ้าเล่นได้ควรจะคู่กับใครดีครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ไม่มีแน่ๆครับคงยากที่ให้ต่างชาติเล่นแต่ก็แอบหวังอยู่นะส่วนคู่คู่กับใครก็ได้หรือไม่มีคู่เลยก็ยิ่งดี ความคิดเห็นที่2นะฮะได้ตอบกลับว่า เล่นหนังฮอลลีวูดยังมีโอกาสมากกว่าเล่นซีรีส์เกาหลีอีกแต่ผมว่าน้องไม่ใช่สายดารานะน่าจะเป็นสายแฟชั่นเสียมากกว่า ความคิดเห็นที่3นะฮะได้ตอบกลับว่า จีนกับเกาหลีที่เห็นนางเอกจะมีครึ่งเสี้ยวจีนเป็นอย่างน้อยลิซ่าไม่มีเสี้ยวเลยถ้าทำมาให้ต่างประเทศดูก็ได้สบายเลยครับแต่ถ้าเอาตลาดในประเทศต้องดูว่ากล้าจ้างไหมค่าตัวน่าจะแพงอยู่ครับ เคยดู Blackpink Diary แล้วเห็นลิซ่ายืนไกลๆด้านหลังโรสแล้วงงนึกว่าลูกครึ่งฝรั่งที่ไหนมายืนในห้องเตรียมอยากเห็นเหมือนกันครับ อยากได้พระเอกแนวนิสัยแบบจีซูนี่รับรองนางเอกเราเกาะตลอดตามแกล้งมันมากขอพระเอกหล่อๆไม่เก๊กนึกในใจก็คงพระเอกเรื่องนี้ I'm not robot ยูซึงโฮได้เล่นหนังสักเรื่องกระแสลิซ่าในเกาหลีน่าจะดีขึ้นทันตาเพราะผมมาดูลิซ่าคือดูพวกคลิปตลกๆนะครับไปดูคอนเสิร์ตกับแดนซ์ตอนที่ไม่มีอะไรดูแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ได้หรือไม่ได้เล่นคงไม่ได้อยู่ที่ผู้สร้างซีรีส์ครับแต่คงอยู่ที่น้องมากกว่าปังขนาดนี้ใครจะไม่อยากได้ไปลงซีรีส์อย่าเพิ่งฟันธงกันไปเลยครับไว้น้องรับงานแสดงจริงๆแล้วค่อยเชียร์กันดีกว่าไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม เกาหลีเป็นชาตินิยมมากๆนะครับมีโอกาสน้อยมากที่คนต่างชาติจะได้เล่นซีรีส์บ้านเขานอกจากจะเป็นนักแสดงรับเชิญหรือมีบทที่ต้องใช้ชาวต่างชาติเล่น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงคนเดิมๆผู้กำกับหรือนักเขียนเขาไม่ได้สนหรอกว่าอยู่จะมีชื่อเสียงขนาดไหนสิ่งที่เขาสนใจคือคาแรคเตอร์เข้ากับตัวละครไหมฝีมือการแสดงถึงหรือเปล่า ความเห็นตอบกลับต่อมาเลยนะครับผม เรากำลังพูดถึงซีรีส์ผู้จัดนั่นแหละไม่เอานิชคุณตอนพีคๆดังในเกามากกว่าลิซ่าอีกยังไม่มีโอกาสจริงๆจังๆเลย ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ถ้าจะแสดงก็คงจะเป็นดารารับเชิญนั่นแหละครับโผล่มาให้คนดูเซอร์ไพรส์นิดหน่อยคิดว่าน่าจะได้แต่ถ้าให้เล่นเป็นนางเอกเลยคิดว่ายากครับเนื่องด้วยว่าลักษณะน้องไม่ใช่ type นางเอกเกาหลีเท่าไหร่ครับจะมีก็แต่แบบรับเชิญมีโอกาสอยู่อย่างลูกแบมแบมงี้โผล่มาหนึ่งฉากอย่างพี่คุณก็มาแบบเป็นรับเชิญบ้างเล่นบ้างปะไป อีกความคิดเห็นต่อมาเลยแล้วกันนะครับผม หน้าตาน้องไม่ใช่แนวเล่นละครน้องเหมาะกับถ่ายแบบแฟชั่นหรือเดินแบบซะมากกว่า ซีรีส์จีนไทยยังมีโอกาสมากกว่าลิซ่า acting ใช้ได้อยู่นะดูจากโฆษณาแล็กนาล็อกเห็นข่าวมีคนทาบทามอยู่แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ อยู่ที่ค่ายด้วยจะปล่อยไหมแต่อะไรก็เป็นไปได้ขนาดเป็น mentor รายการที่จีนเหนือความคาดหมายมากๆความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ยากครับเรียกว่าไม่มีทางจะดีกว่าพูดตรงๆนะรองานอย่างอื่นยังง่ายกว่านะคนไทยที่เคยเล่นซีรีส์เกาหลีก็มีนะแต่น้อยของน้อยมากๆป๊อปลูกี้บีบีเรื่องมูลิมสกูลองตามดูนะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม คิดว่าไม่นะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยอย่างแรกเลยเรื่องหน้าตาไม่ใช่พิมพ์นิยมของทางนั้นอย่างที่สองถ้ากระแสน้องในอินเตอร์ยังแรงอยู่แบบนี้เรื่องค่าตัวคงจะไม่ใช่น้อยๆแน่บวกกับกระแสในเกาไม่ได้หวือหวาอะไรไม่คิดว่าจะมีคนกล้าทุ่มอย่างสุดท้ายคิดว่าสายการแสดงในเกาน้องคงไม่สนใจ เชื่อว่าลิซ่าน่าจะได้เล่นหนังฮอลลีวูดมากกว่าน่าจะอีกสัก 1-2 ปีหลังจากนี้รอติดตามซีรีส์และหนังในเกาแทบเป็นไปไม่ได้ แต่จีซูเจนนี่โบรเซ่น่าจะมีโอกาสมากกว่าตามลำดับ ส่วนตัวผมเชื่อว่ากระแสความร้อนแรงในสื่อออนไลน์ทั่วโลกน้องยังไปได้สุดๆกว่านี้อีกมากนี่แค่อายุ 22 ปีไปถึงระดับอินเตอร์ตั้งแต่ปล่อย KTL แล้วคลิปต่างๆเป็นไวรัลมีฐานแฟนทั้งเอเชียยุโรปอเมริกาลาตินแบบทั่วโลกจริงๆเป็นข่าวในสื่ออินเตอร์บ่อยๆต่อเนื่องทั้งด้านแฟชั่นงานเต้นเพลงซึ่งทุกอย่างมันเทรนเดียวกับวงการบันเทิงหนังในฮอลลีวูดด้วยถึงจะไม่ได้บทนำอะไรแต่ต้องมีโอกาสได้อยู่ในเฟรมในหนังฮอลลีวูด อีกด้านความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม อาจจะเป็น feel รับเชิญแบบแฟนคนแรกของพระเอกสาวในฝันของพระเอกรุ่นพี่สุดป๊อปในโรงเรียนบาบาเล่นหนังหรือซีรีส์ฮอลลีวูดยากกว่าในเกาหลีอีกทำไมถึงชอบคิดว่าดังแล้วจะมีโอกาสมากในวงการการแสดงที่นู่นกันง่ายๆก็ไม่รู้ฐานแฟนหนังฮอลลีวูดแน่นจะตายถ้าอยู่ดีๆไปจับยัดรับบทเด่นแบบไม่ cast เลยเละแน่ ถ้าโผล่มารับเชิญน่ะได้แน่ใช่ว่าดังแล้วจะได้เล่นเลย ตัวพ่อตัวแม่เห็นบทแล้วชอบใช่ว่าจะขอไปเล่นด้วยได้เลยซะที่ไหน ขอตอบว่าเล่นที่จีนมีโอกาสมากสุดรองลงมาก็เกาหลีแหละ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผมฮอลลีวูดก็ทุนจีนไงครับหนังฝรั่งฟอร์มใหญ่ทุนจีนเยอะแยะดาราที่มีฐานแฟนใหญ่ย่อมได้รับความสนใจอยู่แล้ว ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาเลยนะฮะ อันนั้นก็ใช่ครับแต่ดาราจีนที่ได้รับบทนำก็มีน้อยมากอยู่ดีส่วนมากก็ออกแนวไปแจมหรือไม่ก็รับเชิญอย่าว่าแต่จีนเลยครับดาราทั้งทวีปในเอเชียที่ได้เป็นตัวหลักจะมีสักกี่คนเชียวก็น้อยอยู่ดีแต่คิดว่างานการแสดงจากฝั่งจีนนั่นแหละมีโอกาสสุดความคิดเห็นตอบกลับต่อมาเลยนะครับ ก็ไม่มีใครบอกว่าต้องไปเป็นดารานำสักหน่อยแต่ไปเล่นมีบทสำคัญในหนังมันก็โอเคไหมล่ะในตอนเริ่มจะให้ไปถึงเล่นเป็นดารานำเลยมันก็ไม่ใช่อีกอย่างชื่อเสียงทางตะวันตกน้องก็ไม่ใช่เล่นๆวันข้างหน้าจะยิ่งกว่านี้อีกอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับดาราเอเชียคนอื่นน้องมันเกิดมาเพื่อสร้างสถิติใหม่ๆสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆอย่างจัดอันดับผู้ทรงอิทธิพลทางแฟชั่นน้องยังเป็นเอเชียคนเดียวที่ติดท็อป 10 ล้อมรอบด้วยเซเลบตะวันตกออกข่าวสื่อใหญ่ทั่วโลกเพราะงั้นอย่าได้ประเมินน้องต่ำไปนะครับ ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาเลยนะฮะ <coughs> ถ้าดาราเกาหลีใช่ครับแต่สำหรับLISAลุ้นฮอลลีวูดมีโอกาสมากกว่าจริงๆครับไม่มีใครคิดว่าการไปเป็นนักแสดงในฮอลลีวูดง่ายหรอกครับแล้ว production หนังและซีรีส์ในฮอลลีวูดเป็นพันๆเรื่องต่อปีนักร้องนางแบบดังๆหลายคนก็ไปแสดงรับเชิญเยอะแยะ ยิ่งตอนนี้ Netflix Apple TV Disney Plus Amazon Prime กำลังแข่งขันกันสูงมากๆแย่งกันดึงคนดังๆมาเล่นซีรีส์ตัวเองโอกาสเปิดกว้างมากมายครับอยู่ที่น้องกับ YG แล้วแหละถ้าเขาติดต่อมาจะเล่นหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ลุ้นฮอลลีวูดง่ายกว่าจริงๆครับเกาหลีลุ้นจีซูดีกว่า character จีซูเนี่ยนางเอกซีรีส์นางเอกหนังเกาหลีสบายๆ ขนาด IG ขึ้นนำอันดับหนึ่งของ K-POP เก่ายังปล่อยเบอร์ต่อด้วย Vogue เก่าถ่ายรูปออกมาให้เจ็บปวดอย่างนั้นนิชคุณช่วง peak ยังไม่ได้เป็นพระเอกเลยขนาด mass มากนะช่วงนั้นฟันธงว่าไม่มีแน่นอนกับซีรีส์เกาหลีเต็มที่ก็รับเชิญฉากสองฉากถึงจะเป็นไปได้น่าจะเป็นหนังฮอลลีวูดอาจจะมีโอกาสไป cast มากกว่าอีกแต่คิดว่าไม่ใช่ช่วงนี้อาจจะอีก 3-4 ปีต่อไปจากนี้ใครถึงจะปล่อยให้เล่นนะฮะ ความเขียนต่อมาเลยละกันนะครับผม หนังฮอลลีวูดนะมีโอกาสแน่นอนนะครับ character น้องมันเหมาะกับบทหนังฟอร์มใหญ่หนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ที่ต้องใช้ทุนจากจีนมีเยอะซึ่งดาราที่มีฐานแฟนทั่วโลกหนังย่อมสนใจที่จะดึงตัวเข้ามาเล่นอยู่แล้ว อย่าคิดว่าหนังฮอลลีวูดจะต้อง cast ตัวนักแสดงเป๊ะบทต้องเป๊ะทุกเรื่อง หลายๆเรื่องเอาดาราเยอะๆมาเป็นจุดขาย แล้วก็ขายความอลังของฉากแอคชั่น เน้นความบันเทิง เน้นขายเน้นรายได้ น้องมีโอกาสแน่นอนสำหรับฮอลลีวูดในวันข้างหน้า ส่วนซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันไม่ยากหรอกสำหรับซีรีส์ช่องเคเบิลซีรีส์เกาหลีมีหลายเกรดครับ ถ้าพวกที่ฟอร์มใหญ่ช่องสาธารณะอันนี้ยาก แต่ถ้าพวกฟอร์มเล็กช่องเคเบิลเขาก็จ้างน้องไม่ไหวหรอก และน้องคงไม่เล่นด้วย และหน้าตาแบบน้องมันเล่นเป็นคนเกาหลีไม่ได้อะนึกออกปะมันต้องเล่นบทต่างชาติอย่างเดียว เพราะหน้าไม่ใช่คนเกาหลี แต่ถ้าหนังฝรั่งหน้าแบบไหนก็อเมริกันได้หมด ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ถ้าซีรีส์เกาหลีที่เป็น original ของ Netflix ก็ไม่แน่นะครับ เพราะเน้นอินเตอร์ด้วย อาจจะต้องการคนดังๆ ดึงคนดู ฝั่งฮอลลีวูดนักร้องนางแบบดังๆ ได้มีโอกาสแสดงหนังเยอะแยะ แล้วผ่านไปเป็นนักแสดงเต็มตัวก็มี ยิ่งตอนนี้ Netflix Apple TV แย่งกันนะฮะ เยอะเลย ลองคิดดูแบบบ้านๆเรานะ บ้านเราจียอนได้เล่นบ้างก็จริง แต่ก็น้อยเมื่อเทียบกับความปังของนาง เพราะอะไร ก็เพราะว่าต่อให้พูดรู้เรื่องยังไง สำเนียงก็ไม่ได้แบบคนไทยทั่วไป หน้าตาก็ไม่ใช่คนไทย นั่นแหละคือเหตุผลเดียวกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับผมที่ใต้คลิปเลยนะฮะ คลิปหน้าอยากจะพูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ